ที่เมื่อเย็นไปซื้อของ เนี่ยตรงตลาดตรงเนี้ยมีคนแก่ๆลุงแก่ๆอายุ80แล้วมั้งเขานั่งขายไอ้พริกอะไรวะพริกป่นอะ พริกป่นที่เขาตำแล้วก็ ทำสดอะพลโฮมเมดจะมีพริกป่นมีข้าวคั่วอะไรเขาขายถุง20 บาท ผมก็เห็นแล้วผมก็อุดหนุนแกประจำเลยนะแต่ก่อนจะซื้อกับเมียแกอันนี้เมียแกไม่อยู่มั้งอยู่ผัว ไม่อยู่นี่ไม่ถึงไม่มานะไม่ใช่เขาตายไปแล้ว <laughs> ถามลุง ลุง เอาพริกถุงนึงนั่งเงียบไม่ฟังกูเงียบเฉย ลุงลุงครับ พริกถุงนึง เฉย ลุง พริกถุงนึงไอ้เหี้ยลุงหันตกใจกูก็ตกใจ หูแกตึงหูแกไม่ดีนะครับไปอุดหนุนกันนะซื้อของตามท้องถนนนี่แหละเงินมันจะได้หมุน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 ก่อนที่จะกลับไปเข้าแผ่นดินเนาะรณรงค์กันแบบนี้ทุกวันแล้วครับ สวัสดีครับพบกับรายการไรท์สาระกับครูแว่น QA นะครับผมก่อนที่จะเข้ารายการนะวันนี้ มีมัลติมิเตอร์ด้วย สงสัยจะเกี่ยวกับไฟฟ้าแน่เลย <laughs> ใช่ครับมันเกี่ยวกับไฟฟ้าครับวันนี้พักมีดไว้วันหนึ่งเมื่อวานเริ่มไฟฉายคำถามก็มากันอีกบานเลยฮะอีกฟากหนึ่งนะครับมีเครื่องกลแล้วก็ต้องมีไฟฟ้านะครับเป็นเรื่องธรรมดามากก่อนจะไปเครื่องกลและไฟฟ้า Line Official นะครับใครยังไม่เคยเข้าไปก็เข้าไปสมัครซะในนั้นมันก็จะมีสื่อโฆษณาจากทางร้านนะครับมีสินค้าอะไรใหม่ๆมันก็จะอัพขึ้นไปให้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ทีนี้พอมันถ้าสมาชิกประมาณสัก100 คนแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะค่อย มีเกมมีโปรโมชั่นอะไรเข้าไปหน่อยนะครับช่วงนี้จัดเซตระบบจัดกระดูกอยู่นะครับแล้วก็ ถ้าเป็นไปได้วันเสาร์อาทิตย์อาจจะมี YouTube Live กันที่ร้านนะฮะก็เดี๋ยวกะเขียนคิดโปรแกรมอะไรให้มันสนุกสนุกขึ้นมานะครับก็ค่อยๆทำงานไปนะ แล้วก็ <coughs> ลูกค้าถามสินค้ามานะครับผมก็จะถ่ายรูปส่งไปให้นะบางตัวส่งได้ในวันก็โอเคบางตัวออเดอร์กำลังจะมาใน 2-3 วันตัดล็อกไว้ก่อนผมก็ตัดให้ได้เลยนะครับผมก็จะบอกว่าพี่มันจะเข้ามาวันนี้นะวันนี้นะอันนี้พี่เอาไหมหรือจะรอของมาถึงมืออะไรอย่างเงี้ยผมมาถึงก็ผมก็ตุ๊บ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 ส่งออกไปตามนั้นเลยฮะถ้าเกิดรอได้ก็รอนิดนึงนะครับแต่ถ้ารอไม่ได้พี่ไม่เป็นไรรอดูรูปจริงก่อนก็แล้วแต่ของมาผมก็จะอัปเดตให้ดูปุ๊บทีนี้ถ้าของใหม่ๆเข้ามาอัปเดตผมจะใช้ Line Official นะ ในการอัปเดตมันนะครับแล้วยิงคือ Line เนี่ยยิงตู้มแล้วมันไวไง แล้วก็พอลง Line Official เสร็จปั๊บผมอาจจะมาลงใน Facebook นี่ผมจัด sequence งานอยู่นะ ปุ๊บแล้วก็มาโพสต์ลง Facebook ทีนี้คนที่อาจจะไม่ได้แอด Line Official ก็ไปดูได้ใน Facebook ก็ได้บางคนแบบไม่อยากรับข่าวสารเขาขอไปดูใน Facebook ดีกว่าก็จะลงเป็นวันต่อวันนะครับเดี๋ยวจัดคิวงานแบบนี้แล้วก็ส่วนงานที่จะมาถ่ายตรงเนี้ยก็จะเป็นของที่ผมมีอยู่ณวันนั้นนะฮะณวันนั้นเลยคือปกติแล้วเนี่ยลูกค้าเริ่มจะรู้มุกแล้ว คือผมจะลงงานเนี่ยประมาณสัก 3 ทุ่มอย่างเงี้ยสัก 2-3 ทุ่มอย่างเงี้ยเพราะเดี๋ยวนี้มันตรวจสอบมันติดเหลืองฮะ <laughs> หลายคนสงสัยทำไมมันติดเหลืองวะพี่ ถือมีดพับอันนึงอ่ะระบบมันก็ตรวจชิบหายแล้วโอเคไหมแต่ติดน้อยลงระบบมันเริ่มเร็วขึ้นโอ้โหแต่ก่อนดึงกันนานเลยนะถือมีดพับลำไปลำมาเนี่ยติดเหมือนกันนะฮะ แล้วก็จะลงสัก3 ทุ่มพอเพื่อนลงปั๊บถ้าใครเขาแบบเขารู้มุกแล้วครับโพล็อก ว่าไปตบออกของบางตัวมันก็มีไม่เยอะแต่มันทยอยเข้ามาเรื่อยๆครูตัวนี้ตบออกโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมโอนครับตบออกผมก็จะหมดแล้วครับหมดแล้วครับอะไรเงี้ยตัวไหนอ้อยังมีครับผมว่ากันไปถ้าอยากอัปเดตดูทุกวันนะครับจะมีสินค้ามาลงในวัน2วันอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเฮ้ยมันผ่านไปนานละก็ของก็ลองถามดูอาจจะมีรุ่นใหม่รุ่นอื่นอะไรเงี้ยที่เพื่อนๆสนใจแทนนะครับอันนี้ก็เป็นโปรแกรมในการทำงานในแต่ละวันนะครับอ่ะ มา วันนี้ไรท์สาระกับครูแว่นนะครับเพื่อนๆเขาถามเข้ามาเป็นคำถามหนึ่งที่ เฮ้ยมันต้องทำว่ะเพราะว่าผมก็สงสัยเหมือนกันนะ สวัสดีครับครู ขอความกระจ่างหน่อยครับ ถ่าน 2A ชนิดชาร์จได้กับอัลคาไลน์เป็นถ่าน 2A เช่นกันชนิดไหนมีความจุ วงเล็บไม่รู้ผมเข้าใจถูกหรือเปล่าครับที่เขียนไว้ข้างก้อนเช่น 2,000 มิลลิแอมป์ฮาวเป็นต้น ถ้าอยากถามครูว่าถ่านอัลคาไลน์มีความจุประมาณเท่าไหร่ครับ ถ่านอัลคาไลน์ที่เขาถาม ก็ไม่ต้องอัลคาไลน์ก็ได้ถ้าคำถามแบบเนี้ยก็คงอยากจะรู้ว่าถ่านอย่างเงี้ยเนี่ยถ่านอัลคาไลน์ แล้วก็นี่จะเป็นถ่านธรรมดา ไม่ว่าจะ 2A หรือ 3A นะครับไม่ว่าจะ 2A หรือ 3A มันก็ใช้หลักการเดียวกัน อยากหาคำตอบเลยไหมหาได้นะ <laughs> แต่มันต้องใช้วิธีโอเคเรามาดู Product Spec กันก่อนนะครับเล่ากันเป็นความรู้ก็แล้วกันนะฮะ ถ่านอย่างเงี้ย หรือเขาเรียกว่าถ่านธรรมดาอะไรเงี้ยถ่านธรรมดาแต่ก่อนก็จะเริ่มจากไอ้ถ่านธรรมดานี่แหละข้างในก็มีทั่วแคโทดแอโนดอยู่ข้างในเนี้ยนะครับแล้วก็มีการผสมสารเคมีเพื่อให้มันเกิดประจุไฟคือสามารถประจุไฟได้เมื่อขั้วบวกและขั้วลบมันต่อกันอิเล็กตรอนมันวิ่งไอ้เหี้ยเริ่มปวดหัวแล้ว <laughs> ฟังไปเรื่อยๆฮะฟังไปเรื่อยๆมนุษย์ไฟฟ้า อิเล็กตรอนมันก็จะวิ่งนะครับก็แล้วแต่สูตรใครจะคิดวิ่งไหลจากบวกมาลบหรือจะใช้สูตรอิเล็กตรอนวิ่งจากลบกลับไปที่บวกก็ได้ไม่มีปัญหาเลยนะฮะเอาให้เข้าใจตามนี้นะครับก็จะถูกประจุมาแต่ก่อนเนี่ย มันจะมีไฟมาก่อนไฟที่มาลากสายมาเนี่ยพอไฟลากสายมาปุ๊บก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราไม่มีไฟลากสายเราทำไงวะแม่งก็เลยคิดไอ้ก้อนแบตเตอรี่ขึ้นมาดิใช่ป่ะเฮ้ยถ้างั้นเราทำแบตเตอรี่เคลื่อนที่ดีกว่าแม่งก็เลยเกิดไอ้เทคโนโลยีผลิตถ่านขึ้นมา ก็ทำการผสมสูตรเคมีนะครับให้มันเกิดอย่างเงี้ยออกมาแล้วก็ผสมสูตรยังไงก็ได้ให้มันได้ประมาณ 1.5 โวลต์นี่แหละวะ เพราะว่าไอ้ถ่านเนี่ยจะเป็นไฟกระแสตรงนะครับไฟที่บ้านจะเป็นไฟกระแสสลับไม่ต้องไปตรงนั้นเอาแค่ตรงนี้เอาแค่ถ่านเนาะผมแก้ดักข้าวความให้ฟังไฟมี2แบบไฟกระแสตรงกับไฟกระแสสลับ ตัวที่เราสามารถประจุไปได้เนี่ย ทั้งหมดเลยนะ เป็นไฟกระแสตรงกระแสตรงคืออะไรง่ายๆอ่ะบวกไปลบ ไม่มี sine wave ไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้นไม่มีความถี่ 50-60 เฮิร์ตซ์ไม่มี ตรงๆเป็นเส้นเลย บวกก็บวกลบก็ลบดูดไหมพี่ดูด ถ้าความต่างศักย์มันเยอะๆมันก็ดูดได้จับแล้วเจ็บอ่ะเอางี้แต่ถ้าไม่โอ้ยถ้าความต่างศักย์มันน้อยอ่ะพี่อยากเจ็บมีไหมหนีบลิ้น <laughs> มันจะออกเปรี้ยวๆหน่อยหรือไม่ที่เราอมถ่านเข้าไปเนี่ยมัน เปรี้ยวๆนะแต่ผมไม่อมไม่รู้คอเด็กๆสนใจนะอมเข้าไปเหี้ยตกกลืนเข้าไปในคอซวยเลยเราอยากรู้ว่าเด็กๆแม่งเหี้ยอะไรไม่รู้อะ เล่นไปเรื่อย นะฮะเล่นไปเรื่อยคุณก็เคยใช่เปล่านี่ผมแม่งเคยขนาดเอานิ้วไปแหย่ปลั๊กด้วยนะ <laughs> นิ้วมันแหย่ไม่ได้ทำไงอ่ะ ตะปูไงจ้า อุ้ยโดนมือนี่เด้งเลย เล่นหมดเด็กๆเล่นหมดเด็กผู้ชายแม่งไม่เล่นไฟฟ้าเอาแม่งต้องเริ่มจากเผาก่อนเผาแน่ๆไอ้เหี้ยมึงเอาไฟเอาไม้ขีดไฟแช็กไปให้เด็กผู้ชายแม่งเผาแน่ จริงถ้ามันเผาเป็นแล้วมันจะเผาต่อ สองไฟฟ้านี่เขาก็ไม่ค่อยเล่นกันเพราะเล่นมันเจ็บตัวแต่ผมชอบผมศึกษา ปึก เจ็บเหมือนกันนะเจ็บเหมือนกันนะครับเอาลิ้นแตะน้ำแข็งอะ แล้วให้มันติดอะในตู้เย็นท้องฟิตคุณก็เคยเล่น เป็นไงเด็กๆไง อ่ะกลับมานะ ถ่านมันก็เป็นแบบเนี้ยมันก็มีขั้วบวกขั้วลบก็ carry ไปได้ก็ใช้งานกันไประยะหนึ่งมันก็เริ่มออกไซส์อื่นมาเพราะอุปกรณ์ที่ใช้มันมีหลายขนาดไงมันก็ออกไซส์อื่นมาออกเป็น ใกล้ๆใกล้ๆอ่ะ ไซส์นี้มั่งวิธีดูถ่านนะครับไซส์ C อย่างเงี้ยเขาก็จะเขียนไว้แล้วเราก็ดูอุปกรณ์ไฟฟ้าของเราว่ามันใช้ไซส์ไหนแล้วก็ไปหาซื้อได้ตามนั้นนะครับก่อนจะซื้อถ่านซื้อแบตเตอรี่ดูสักนิดนึงว่าเฮ้ยของเราอ่ะมันใช้ถ่านเบอร์ไหนใช้กี่ก้อนนะครับสังเกตดูได้หรือไม่ก็ตามคุณสามีมาก็ได้แต่ดูไม่พี่ผัวหนูแม่งเล่นเกมอย่างเดียวเลยหนูนี่แหละเป็นคนทำไงพี่ตามนั้นเลย ถ้าผัวเล่นเกมส่วนใหญ่ไม่ค่อยเล่นมีดนะ ดูด้วยจะซื้อของขวัญฝากอ่ะ ทีนี้พอแบตเตอรี่แบบเนี้ย มีความต่างศักย์ 1.5 โวลต์สิ่งเดียวที่เราจะเห็น2สิ่งที่เราจะเห็นจากแบตเตอรี่พวกนี้นะครับคือ 1 ขนาดคือเราเรียกมันว่าถ่านไซส์ไหนล่ะนี่ถ่านไซส์ C นี่ถ่าน 3A นี่ถ่าน 2A กับ แรงดัน โอเคไหมครับเราจะเห็นแรงดันแล้วอ่านแรงดันได้ยังไงพี่ดูข้างๆถ่านเนี่ยถ่านอย่างเงี้ยแรงดันมันจะ 1.5 โวลต์ แอบถามแล้วทำไมต้อง 1.5 โวลต์นะพี่ ไออุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ย ถ้าแถวบ้านเราอ่ะ เราเรียกประเทศนั้นว่าญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ผลิตพวกนี้ออกมานะครับ พอเขาผลิตสินค้าออกมาสมัยก่อนเขาก็ต้องพิจารณาดูว่าเฮ้ยแบตเตอรี่ที่เขาผลิตกันทั่วโลกอ่ะเฮ้ยมานั่งดูคุยกันดิเอาประเทศมึงผลิตแบตอะไรมาประเทศผมแบต3โวลต์ประเทศผม 4.5 ประเทศผม 1.2 โวลต์ แล้วประเทศไหนมีอะไรอีกยกมาปรากฏว่า มันมีแบตเตอรี่อยู่ ประเภทหนึ่งอันนั้นคือเขาก็ต้องสุ่มกันเลยนะฮะแต่ก่อนอะแล้วแต่จะสร้างใครสร้างมาฟังนู่นฟังนี่มา เราก็จะเจอ 1.5 โวลต์กระจายไปทั่วโลกเลยฮะ เขาก็เลยเอาวะถ้างั้นเราตกลงกันที่ 1.5 โวลต์แล้วกันเป็น ไซส์มาตรฐานของแบตเตอรี่ที่เคลื่อนที่ได้ส่วนแบตเตอรี่ประเภทอื่น 12 โวลต์หรืออะไรก็ แยกไป 12 24 แล้วแต่แยกไปตามเครื่องจักรที่มันพิเศษแต่ถ้าเป็นสมัยใช้ในครัวเรือนก็ต้อง 1.5 โวลต์ตกลงกันมนุษย์ตกลงสมมุติกันแล้วเรียบร้อย ทำ ก็จะพิจารณาจากแบตเตอรี่พวกนี้ในการออกแบบวงจรหรือทำหาเหวอะไรมาอ๋อต้องใช้อันนี้แต่ก่อนวิทยุเคยเห็นไหม วิทยุที่เขาเคลื่อนที่วิ่งไปที่ปลายนา ก็ใช้แบตอย่างเงี้ยแต่ใช้หลายก้อน หรืออุปกรณ์การแพทย์ที่ต้องการโวลต์ที่มันนิ่งๆก็ต้องใช้ไอ้อย่างเงี้ย หรือ นาฬิกา สมัยก่อนนะนาฬิกาจนถึงสมัยนี้นะนาฬิกาผนังอ่ะที่เขาติดกันอ่ะเขาก็ ใช้แบบนี้นะครับ แอบถามเคยเห็นในอินเทอร์เน็ตนาฬิกาใช้ไอ้นาฬิกาที่วิ่งวิ่งอ่ะ ใช้ แบตเตอรี่แบบ alkaline ไม่ได้เหรอ ใช้ก็ไม่ดีเดี๋ยวว่าไปเพราะว่า อุปกรณ์ไฟฟ้ามีอยู่2ประเภทหลักๆเลยนะ พี่นอกเรื่องหน่อยนะเผื่อคนอื่นเขาอยากรู้ <laughs> คำถามผมอาจจะไปตบอยู่ท้ายๆเลยนะนอกเรื่องหน่อยเผื่อคนอื่นเขาอยากจะรู้ครับผมก็เล่าให้ฟัง แล้วทีนี้แบตเตอรี่ ที่เขาเอามาใช้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าผมแยกกันเป็น2อย่างอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ต้องใช้ แรงดันนิ่ง นิ่ง และพิเศษ นั่นคือถ่านแบบนี้ฮะ เพราะอุปกรณ์แบบนั้นมันมีมาตั้งนานแล้ว กับอุปกรณ์ประเภทหนึ่งคือ เน้นความแรง เน้นความร้อนเน้นเลยไม่นิ่งก็ได้แต่ขอแรงๆกินกระแสเยอะๆมีฮะอุปกรณ์พวกนั้นเราเรียกมันว่ามอเตอร์ มอเตอร์เนี่ยยัดเหี้ยอะไรก็ไปก็ได้แม่งต้องการหมุนอย่างเดียวเพราะ loss มันเยอะ loss มันเยอะ loss เข้าใจใช่ไหมหมายถึง อัตรารอบมันอะสมมุติว่ามันทำความเร็วรอบได้ 1,000 รอบต่อนาทีมอเตอร์สักตัวนะ มันทำว่า 1,000 รอบแต่เอาจริงๆแล้วอ่ะมันโดนแรงเสียดทานโดนอะไรมันอาจจะปั่นได้จริงๆก็แค่800ก็เท่านั้นอ่ะ 80% นี่มันก็สุดยอดแล้วของไอ้เครื่องจักรเครื่องไฟฟ้าที่มันหมุนนะแล้วมีแรงเสียดทานเยอะๆหรือเครื่องสร้างความร้อนไม่ต้องการบวกลบนิดหน่อยไม่เป็นไรอัดไปเลยอัดไปเลยต้องการกระแสเยอะลูกใหญ่ๆอัดไปเลยครับอุปกรณ์การแพทย์ ไม่ได้อุปกรณ์การแพทย์อุปกรณ์ที่มันมีเซนซิทีฟมากเขาต้องการการ ปล่อยกระแสที่ไม่เยอะแต่นิ่งและนาน นาฬิกา มันเป็น อุปกรณ์ที่ต้องใช้กับความถี่ด้วยมันถึงจะเกิด pulse ที่ค่อนข้างจะเที่ยงตรงจากมาตรฐานนาฬิกาที่มันหมุนเรียบและ1วินาทีแม่งเปี้ยเลยนะ2วินาที3นาทีเทียบ calibrate เปี้ยเลยต้องใช้ถ่านเฉพาะก็คือไอ้ถ่านแบบนี้แหละไอ้ถ่านธรรมดาเนี่ยจ่ายไฟน้อยๆเพราะกลไกเครื่องจักรมันน้อยและต้องการความละเอียดถ่านพวกนี้ครับ ให้โวลต์ที่นิ่ง นิ่งแล้วก็จ่ายกระแสไม่เยอะ นิ่งจ่ายกระแสไม่เยอะไอเนี้ยสายบุญเหมาะกับอุปกรณ์ที่มันแพงๆด้วยรีโมทอย่างเงี้ยเหมาะอยู่นานรีโมทใช้ถ่านแบบนี้อยู่นาน โอเคไหม ทีนี้ละมึงพอสายบุญก็แค่นี้ก็ใช้ได้นี่หว่า เราเจอ2อย่างแล้วเราเจอโวลต์เอ๊พี่แอบถามคำถามเขาอะ แอบถามคำถามเขาอะ มันมีแค่ไซส์กับโวลต์เองนะพี่ใช่แล้วความจุมันน่ะ ไม่มี เอา แล้วไอ้ถ่านชาร์จแบบเนี้ยมันมีความจุมาใช่ แล้วทำไมอันนี้ไม่มีผมก็อยากรู้ว่ามันไอเนี้ยจะมีค่าเท่ากับไอเนี้ยกี่ก้อนอะไรอย่างเงี้ยคนก็เลยสงสัยกันนะครับ ผมก็ศึกษาข้อมูลนะฮะมาตั้งนานแล้วนะครับ สิ่งที่พบเจอในโรงงานก็คือเขาผลิตของเขาอ่ะเป็นสูตรของเขาแบบเนี้ยแล้วเขาก็มีแลบในการ test ว่าอุปกรณ์ตัวนี้เขาจะมีอุปกรณ์ เอา sampling ขึ้นมาเลยนะครับว่าสมมุติว่า เฮ้ยเราต้องใช้วิทยุ1เครื่องอ่ะเราก็เอาถ่านของโรงงานเราเนี่ยผลิตใส่เข้าไปแล้วก็ดูผลการทดลองว่า ถ่านเนี้ยมันใช้กับวิทยุอันเนี้ยได้นานสักเท่าไหร่กับวงจรรอบหนึ่งที่มนุษย์จะต้องซื้อ ถ่านนี้อีกสักรอบหนึ่งมันจะคุ้มค่าไหมเขาทำการวิเคราะห์แบบนั้น ถ่านนี้อยู่ในไมโครโฟนเราจะต้องใช้ไมโครโฟนได้นานสักเท่าไหร่ถึงจะเปลี่ยนถ่านในปริมาณที่มันเหมาะสมกับมนุษย์1คนในการซื้อ1ครั้ง นี่ก็เหมือนกันใช้กับรังถ่านแบบไหนที่มนุษย์เขาใช้กันบ่อยๆใช้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าอะไร เขาก็มีแลบในการ test ของเขาเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ขึ้นมา พอเขาทำไปทำมาก็คือสูตรของตัวเองเนี่ยสูตรบริษัทใครสูตรบริษัทท่านเลยนะครับสูตรพวกนี้ พอมันเป็นสูตรบริษัทใครสูตรบริษัทท่านต้นทุนการแข่งมันจะถูก แข่งขันกันในตลาดเองเลยยี่ห้อ A ยี่ห้อ B แม่งไปแข่งกันประมาณเนี้ยไอเนี้ยใส่ถ่านใส่หุ่นยนต์หุ่นยนต์แม่งเดินไปได้100กิโลแล้วก็หยุดไอ้ถ่านเนี้ยดีกว่าใส่หุ่นยนต์เดินไปได้101กิโลแล้วก็หยุดอะไรเงี้ยมันก็แข่งกันราคาก็ต้องแข่งกันด้วยเพราะฉะนั้นเทคโนโลยีจะพอๆกันในแต่ละยี่ห้อในถ่านแต่ละขนาดในราคาเดียวกัน เขาก็เลยไม่ระบุฮะ เพราะว่ามันอาจจะไม่จำเป็นนะ ระบุรู้ไปแล้วไงอะรู้ไปแล้วได้อะไร ก็ไม่ได้อะไรแล้วต้องมาเสียค่าในแลบวัดด้วยนะ ว่าต้องระบุมันนะ ทีนี้สิ่งที่เขาระบุมาเราจะรู้แค่ ถ่านธรรมดาเฮ้ยถ้าอยากได้ความจุเยอะถ่านแรงนะ เปลี่ยนเป็น alkaline สิ ใช่ไหมเปลี่ยนเป็น alkaline เนี่ยใช้ได้นานจ่ายไฟแรง แพงไหมแพงแพงกว่านี่เท่าตัวนะครับ ก็แพงจริงๆเหมาะกับอุปกรณ์อีกประเภทหนึ่งคือสายบู๊ มอเตอร์ ฮีเตอร์ทำความร้อน อุปกรณ์ควบคุมอะไรที่มันไม่ได้ต้องการมันไม่ใช่อุปกรณ์ควบคุมด้วยอุปกรณ์ที่มันเป็นฮาร์ดแวร์เลยอ่ะไอตัว control ใช้อันนี้ฮาร์ดแวร์ใช้อันนี้จ่ายกระแสแหลกเลยแม่งจ่ายกระแสได้เยอะมากนะครับความจุเท่าไหร่อะครูอยากรู้ ถ้าอยากรู้เป๊ะๆต้อง test เว้ยต้อง test ยังไงอะครู ถ้าอยากรู้เป็นตัวเลขนะฮะ ต้อง test ต้องยอมเสียสละถ่านหนึ่งก้อน <laughs> ในการ test มัน test ยังไงอะครู test ง่ายมากฮะ สมมุติตัวนี้อันนี้ผมตอบคำถามแล้วนะเขาไม่รู้ก็จะระบุไปทำไม เพราะระบุไปก็ไม่ได้อะไรเพราะยังไงก็แข่งขันกันอยู่ดีเขาก็จะรู้กันอยู่ว่าถ้าใช้ alkaline ที่ alkaline ก็มีหลายแบบด้วยนะ แยกออกเป็นหลายแบบไอ้ถ่านพวกนี้แต่รุ่นแต่ละซีรีส์อ่ะ ถึงโวลต์มันจะเท่ากันแต่ในความเป็นจริงแล้วมันไม่เท่ากันนะเว้ยมันไม่เท่ากันนะ ลองดูอันนี้ผมหยิบมัลติมิเตอร์มานะครับ ถ่านไซส์ C เขาข้างๆนี่เขาจะเขียนว่า 1.5 โวลต์นะครับผมวัด อันนี้ 1.55 โวลต์ ถ่าน 3A ระบุว่าจ่ายไฟ 1.5 โวลต์ 1.66 โวลต์ 1.66 โวลต์ ถ่าน 2A ระบุข้างๆ 1.5 โวลต์ 1.55 โวลต์ สังเกตไหมว่าโวลต์มันจะสูงกว่า 1.5 เสมอ เขา alkaline พี่ลองดู เราต้องลองดูนะครับเพราะถ้าเราไม่ทดลองเราก็จะไม่รู้นะฮะ แกะยังไงล่ะนี่ ฮึบ แกะถ่านก่อน สงสัยเป็นคนไม่ค่อยเอาถ่านนะ ได้เลี้ยว มาในแพ็คซีลแบบนี้แกะออกมานี่ถ่านใหม่นะครับ แกะออกมา ถ่านอัลคาไลน์ วัดโวลต์ จึ๊บ 1.57 เห็นไหม ไม่มีตัวไหนเลยที่มันต่ำกว่า 1.5 ยกเว้นถ่านที่มันเสียครับ ถ่านเสีย ตัวนี้ น่าจะหมดแล้วถ้าผมจำไม่ผิด ชึบ 0.39 โวลต์ถ่านนี้หมดแล้วนะครับ ทีนี้ ไอการที่ มันสามารถทำแบบนี้ได้เนี่ย มันจะให้โวลต์ที่เกินที่มันระบุเนี่ย นิดหน่อยมันเป็นการแต่งสูตรของไอสารเคมีข้างในเนี่ยนะครับ ให้มันจ่ายกระแสให้มันคงโวลต์ไว้ขนาดนั้นเพราะเครื่องจักรก็จะใช้โวลต์ประมาณนี้แหละ ต่ำกว่านี้ มันก็จะไม่ทำงานมันแล้วแต่การออกแบบเครื่องจักรนะครับแต่ถ้าเป็นเครื่องจักรที่มัน อย่างที่บอกอะถ้ามันเป็นสาย control มันจะมีโวลต์ที่มันแคบๆในการควบคุมมันนะฮะ แล้วก็แต่ถ้าเป็นสายเครื่องจักรสายฮาร์ดแวร์มอเตอร์มันจะมีช่วงที่มันกว้างๆคือ 1.4 โวลต์แม่งก็ยังติดแต่สมมตินะ 1.4 โวลต์ถึง 1.7 มึงจัดมาเลยถ่านที่อะไรก็ได้อะไรเงี้ยหรือเล่นแม่งตั้งแต่1โวลต์เลยจัดมาเลยไอ้เครื่องจักรแบบเนี้ย ไม่มีปัญหาขอให้มันมีไฟให้มันบริโภคแล้วกันสวิงไม่เป็นไรพอถ้ามันช่วงกว้างเครื่องจักรมันก็สวิงเยอะนะครับเขาไม่สนใจกับมอเตอร์หรอก มาดูที่ถ่านชาร์จนะครับ ถ่านชาร์จเขาจะระบุไว้ข้างๆอ้าวถ่านชาร์จเขาระบุทำไมล่ะพี่ เราจะได้รู้ไงว่า ไอ้ถ่านที่เรามีอ่ะเรามีความจุอยู่เท่าไหร่อยู่กับตัวเราจะรู้ปริมาณในกลุ่มของถ่านชาร์จเราจะรู้ปริมาณของมันนะครับแต่ถ้าเราอยากรู้ในปริมาณของ ไอ้ตัวนี้เดี๋ยวผมบอกวิธีหาให้นะครับ เราอยากรู้ปริมาณตัวนี้เราอยากรู้ว่าเฮ้ยเวลาเขา ทำการตลาดในการขายอ่ะเขาแข่งกันเทคโนโลยีเขาแข่งกันที่ความจุตรงนี้ด้วยเฮ้ยของค่าความจุเยอะกว่าของเองนะใช้งานได้นานกว่าด้วยอะไรอย่างเงี้ย มันจะแข่งกับตัวเลขตรงนี้ด้วยครับแต่อันนี้เพื่อนคงรู้แล้วแหละนะครับ หรืออย่างนี้อันนี้คือถ่าน 3.7 โวลต์นะฮะถ่าน 3.7 โวลต์ ที่เพื่อนๆเคยเห็นนะถ่าน 18650 จิ้มโวลต์ออกมา เห็นไหม ออกมา 3.97 3.97 โวลต์ เนี่ยแต่ข้างๆมันเขียน 3.7 โวลต์ 2,900 มิลลิแอมป์ฮาว โอเคไหมก็ใช้กับไออุปกรณ์ที่ใช้ความต่างศักย์ 3.7 โวลต์นั่นแหละเนี่ยมันก็ run มาที่ 3.9 พอมัน discharge ปุ๊บมันโวลต์มันก็จะตกลงนะครับ อันนี้ความจุ 2,900 มิลลิแอมป์ฮาวหมายถึงว่าใน 1 ชั่วโมงเนี่ยมันจ่ายไฟได้ 2,900 มิลลิแอมป์ ฟืดหมด เนี่ยเรามีความจุเท่านี้อยู่นะครับแต่ในนี้เราไม่รู้เลยเราต้องทดลองกับมันดู แต่ถ้าอยากรู้เดี๋ยวตามผมมาเรื่อยๆนะเดี๋ยวมันจะมีวิธีรู้ให้ แอบถามนิดนึงพี่แล้วไอ้ความจุตรงนี้ผมเอาไปทำเหี้ยอะไรครับ สมมุติว่าผมมี เครื่องชาร์จ Nitecore UL1 นะครับสเปคมันก็คือ output current 1,000 มิลลิแอมป์ max ละเครื่องชาร์จมันนี้เราใช้เสร็จปุ๊บใช่ไหมปุ๊บเราก็ต้องชาร์จไปใหม่ ทีนี้ไอ้เครื่องชาร์จมีหลายประเภท เครื่องชาร์จมีหลายประเภทแล้วก็กับแบตเตอรี่หลายๆแบบด้วยมันจะมีวิธีไม่เหมือนกันอันนี้แบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนนะครับเราต้องใช้ที่ชาร์จแบบลิเธียมไอออนเท่านั้นนะครับ อันนี้ความจุของมันคือ 2,900 มิลลิแอมป์ฮาวไอ้ที่ชาร์จของ Nitecore มัน 1,000 มิลลิแอมป์ max มิลลิแอมป์ฮาว max หมายถึงว่าไง 1 ชั่วโมงอ่ะมันอัดไฟกลับเข้าไปได้ 1,000 เพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้เป็นศูนย์เลยก็ต้องใช้3ชั่วโมงอ่ะ 2.9 ชั่วโมงถูกไหมถึงจะอัดตรงนี้ได้จบแค่นั้น ดูสเปคเครื่องดูสเปคถ่าน แล้วถ้าถ่านมัน brick กันหลายๆก้อนอ่ะก็บวกปริมาณไปเลยแล้วก็หารด้วย current ที่มันจ่าย ตามนั้นถ้าเครื่องที่มันถูกๆมันก็จะอัดไฟกลับได้ช้าถ้าเครื่องที่มันแพงๆมันก็จะอัดไฟกลับได้เร็วและเยอะ แค่นั้นไม่มีปัญหานะครับ ทีนี้ เพื่อนก็อยากรู้แล้วพี่ ไหนๆความจุมันก็ไม่ได้บอกอะแล้วผมจะรู้ได้ไงวะ เราต้องรู้จาก standard ก่อนเราต้องมีตัวหามันก่อนยกตัวอย่างเช่นตัวนี้ ถ่านตัวนี้ถ่านชาร์จนะครับตัวนี้ถ่านหมดด้วย ความจุเท่าไหร่วะดูก่อนดิอันนี้ความจุ 2,800 มิลลิแอมป์ฮาว สมมุติผมมีไฟฉายอันนึง ผมมีอันนี้ ผมเอามาใส่ปุ๊บ เปิดด้วยโหมดหนึ่ง ถ้าอยากได้ละเอียดเปิดโหมดไฟเบามันจะกินไฟน้อย ถ้าอยากได้แบบ รวดเร็ว กากาเอาเปิดไฟแรงสุดนะครับแต่ถ้าผมชอบสุดโหมดประมาณกลางๆเปิดไฟแล้วเปิดแล้วไปทิ้งไว้งั้นเลย ดูดิ กี่ชั่วโมงมันดับ สมมุตินะสมมุติว่าปุ๊บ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 1ชั่วโมงดับ1ชั่วโมงเป๊ะเลยนะโอเคถอดถ่านนี้ออกมา รู้แล้วใช่ไหมผมทำอะไรเอาถ่านก้อนนี้ใส่เข้าไปใหม่ยี่ห้ออื่นเลยนะยี่ห้อนี้เลยนะที่คุณอยากรู้ใส่เข้าไป แล้วคุณก็เปิดไว้สมมุติปุ๊บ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 1ชั่วโมงเป๊ะเลยกลับไปนี่ สรุปได้เลยไอเนี้ยความจุ 2,800 มิลลิแอมป์ โอเคไหมฮะที่เหลือคุณก็ weight เอาฮะเพราะว่าอัตราการบริโภคก็ basic เดียวกันเลยอะเท่ากันเลยอะ นี่ก็คือการออกแบบการ set lab ขึ้นมาให้มันเป็นแบบนี้ทีนี้คุณก็จะรู้แล้วว่าไอ้ถ่านก้อนนี้มันมีความจุเท่าไหร่หรือปุ๊บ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 โอ้โหแม่ง3ชั่วโมงยังไม่หมดเลยเอา 2,800 มิลลิแอมป์เฮาคูณด้วย3ความจุ มากกว่าอันนี้3เท่าอะไรประมาณนั้นฮะ อะไรประมาณนั้น แล้วพี่เคย test ไหมเฮ้ย ออกมาประมาณไหน พอๆกันอะพอๆกับ alkaline นะอันนี้ความจุจะเยอะกว่าไอ้ถ่านธรรมดาแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นก้อนเขียวก้อนดำ มันเยอะ พอๆกับไอ้นี้ แต่มันมีความเสี่ยงของไอ้ถ่านชาร์จก็คือไปไปมาๆถ่านแม่งเสียกลางอากาศได้ด้วยนะ แต่ถ่านชาร์จเนี่ยไม่มี เพราะฉะนั้นระบบ backup ที่เราใช้เนี่ยระบบ backup หมายถึงว่าสมมุติว่าเรามีไฟฉาย2อันนะครับไฟฉายตัวหลักเนี่ยไฟฉายตัวแรงๆเนี่ยผมจะมีถ่านพวกเนี้ย spare ไว้เยอะๆถ่านชาร์จอ่ะเพราะว่ามันกินไฟเยอะส่วนไฟฉายที่เป็น backup เราก็จะใช้ถ่าน alkaline ครับที่แกะจากแพ็คยังไงประจุก็ไม่หายสมมุติเดินเดินอยู่กลางป่าดำน้ำอยู่ลึกๆไฟตัวหน้าแม่งดับไฟตัวหลังต้องเปิดติดเสมอ แต่ถ้า backup เป็นถ่านแบบนี้เมื่อไหร่แม่งมีโอกาสดับอากาศมึงจะมืดเลยชีวิต <laughs> โอเคไหมครับถ้าเกิดหลักการ setup ของ backup ผมจะสอนแบบนี้จะต้องใช้ถ่านที่แกะจากแพ็ค seal เสมอและทำการ test ในการเปิด อย่างน้อย3ครั้งเปิดปิด3ครั้งไม่ติดแน่ๆโอเคแล้วเราก็ปิดมันไว้เพื่อประหยัดพลังงาน มันก็ทำงานแบบนี้นะครับระบบ backup ไปเรื่อยแล้วไปเรื่องอื่นไปเรื่อยๆหวังว่าเพื่อนๆคงจะได้คำตอบนะฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันถึงเป็นแบบนี้เราทำอะไรมามันก็วนกันมาแบบนี้นะครับแล้วก็ ไอ้ถ่านชาร์จมันก็เกิดมายุคหลังๆก็คือเฮ้ยเราไม่ต้องการจะทิ้งไอ้พวกเนี้ยไม่ต้องการทิ้งเซลล์อะเราจะทำยังไงดีเราจะลดโลกร้อนเราประหยัดขยะหรือเราต้องการเทคโนโลยีใหม่ซึ่งสามารถอัดไฟกลับไปได้ไม่ต้องทิ้งแล้วก็เบิกโรงงานตลอดเลยเฮ้ยทำนี่ออกมาแล้วเราก็ออกมาขายคนนะสิมันก็เลยเกิดเทคโนโลยีถ่านชาร์จขึ้นมาแล้วก็พัฒนามาเรื่อยนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์แคดเมียมจนสุดท้ายก็มาลิเธียมไอออนแล้วไปตัวอื่นอีกนะมี IMR มีโอ้โห ไหลไปเรื่อยเลยครับแต่ขอโทษฮะ มาตรฐานมอก.ของบ้านเราก็อาจจะยังไม่ cover สักเท่าไหร่นะครับ ถ่านมอก.ถ่านเนี่ยถ่านชาร์จเนี่ย